สวัสดีครับ ชาตรี นาโนครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูอาหารง่ายๆนะครับ ที่ใครๆก็สามารถทำได้และก็อร่อยมากด้วยครับ นั่นก็คือ ผัดกะเพราหมูสับนั่นเองครับ สำหรับส่วนประกอบหลักๆนะครับ ก็จะมี หมูสับครับ ใบกะเพราครับ แล้วก็ พริกแห้งแล้วก็กระเทียมครับ ตำครับ เพราะว่าผมไม่มีพริกสดนะครับ สำหรับใบกะเพราก็คือเก็บมาจากเนี่ยครับข้างๆบ้าน ไป เริ่มทำกันเลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ก็ใส่น้ำมัน ลงไปเล็กน้อยนะครับ เกลี่ยน้ำมันนะครับให้ทั่วกระทะนะครับ โอเค ใส่ลงไปครับ พริกแล้วก็กระเทียมนะครับ ที่เราโขลกไว้แล้วครับลงไป ผัดให้หอมนะครับ เมื่อหอมแล้วนะครับ แล้วก็ สีเปลี่ยนแล้วครับ โอ้ย ใส่หมูสับลงไปครับ ผัดครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ จน จนหมูใกล้จะสุกครับ แล้วก็ใส่ น้ำปลาลงไปนิดหน่อยครับ ผงปรุงรสครับ ผงชูรสครับ น้ำตาลครับ ซอสปรุงรสครับ ก็ ซอสหอยครับ โอ้ ฉุนมาก ผัดไปเรื่อยครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ชิมนิดนึงนะครับ รสชาติได้แล้วนะครับแล้วก็เติมน้ำไปนิดนึง จากนั้นนะครับสุดท้ายก็ใส่กะเพราลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดกะเพราหมูสับ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ